เหนียวเหนียว
ให้มันเหนียวๆหน่อยนึงนะ
ให้มันเหนียวเหนียวเอาแปรงไปไหนกันนี้
นี่ไงครับผม
นี่ เราก็ผสมให้เข้ากัน
ให้มันน้ำข้นๆหน่อยเนี่ยป้าเนี่ยมันต้องเหนียวๆหน่อยก็นั่นแหละ
ไม่ต้องเหนียว
ที่ทานั้นทา
จะได้
มากแล้วก็ไม่
เหนียวแหละ
ติดรากกันนั่นแหละเนี่ย
เหลวเกินไป
ทานั้นทาเหนียวแหละแต่ทีนี้ว่าไม่ได้ผสมสองอย่างไง
อ๋อมันผสมก็ได้ไม่ผสมก็ได้แต่อันนี้หนูต้องการความเข้มข้นหนูก็เลยใส่ไตร
อย่างเดียว
เพราะว่าแผลเราใหญ่
โคเดอร์ม่าเข้าไปไงคะ
อ๋อ
แผลเราใหญ่และลึก
เข้าใจ
เราก็จะใช้เข้มข้นนิดนึง
ถ้าอย่างไงก็ป้าเข้าใจแล้ว
เดี๋ยวก็ต้องไปเดี๋ยววันนี้ต้องไปล้างไอ้ตัวนี้ นี่แหละไอ้พวกนี้แหละล้างแล้วก็ไปป้ายใหม่
ทำแบบนี้เลยแม่
ต้องล้างแล้วป้าเนี่ยมึงก็พวกเรากูเป็นนี่แหละเนี่ยท้องอย่างนี้แหละ
ป้าทากับตัวไอ้นี่นี่ข้างๆแผ่นมันนั่น
เด้อ
เออ
มานี่มาดูวิธีการทานะคะ
อ๋อนั่น
นี่ให้มันเนื้อเป็นแบบประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะคะ
อืม
แผลนึงก่อน
เราก็ดู มาดูทานี่
ค่ะ
ทาตามแผลอย่างนี้เลย
ตัวนี้ปลอดภัยนะคะไม่เป็นอันตราย ปลอดภัย ผิวสัมผัสโดนเนื้อโดนตัวเราก็ได้นะคะเราก็ไปล้างออกเอาเป็นอินทรีย์แบบ 100%
ใช่ยา
ใช้ได้ผล
ไม่ใช่ยามีอันตรายไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ปลอดภัยค่ะ
กลิ่นก็จะแค่ประมาณนี้ไม่เหม็นฉุน
โอ้โหไอ้ที่มันมาฉีดมันบอกว่านู่นบ้านข้างล่างของนู่นบอกว่าไอ้นี้มึงฉีดยาอะไรกูไม่รู้ ทำไมมันเหม็นนักหน้าไว้ห่าเอ้ยเหม็นอยู่ไม่ได้เลยนี่เออกูก็
นี่ตา
ทีนี้ชาวบ้านเดือดร้อนกันเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านด้วยแล้วก็เนี่ยฉีดยาหรือว่า
ไม่รู้บอก เดือดร้อนกันไปหมด
มรากที่เราเปิดเราก็ช่วยเขาแบบนี้ได้นะคะ
ใช่ รากที่เป็นแผลที่เราทำไว้
เนี่ยเป็นแผลแบบเนี้ย เราก็ทาดูเลย นี่โบโบเข้าไปเยอะ
ขุดรากจนหมดนี่พวกเราไม่กล้าขุดเลยขุดต้นก็
เออ
ตามรากต่างๆนะคะที่เราเปิดแผลไว้แล้วมันมี
กลัวจะตายก็คิดดู
บาดแผลเล็กๆน้อยๆนี่เราใส่ไปเลยนะคะตัว King Top Pro เนี่ยนอกจากจะช่วยดูแลในเรื่องของเชื้อราแล้วนะคะมันก็จะช่วยสมานแผลนะคะจะทำให้แผลเนื้อรัดกลับมาได้อย่างรวดเร็วนะคะแผลเต็มเร็ว ถ้าเราเหมือนเราเป็นแผลเนี่ยมันก็จะสมานเนื้อได้เร็วเลยนะคะ แล้วก็ไอตัวจุลินทรีย์ที่เราใส่ไว้ในนี้เป็นไตรโคโดมาเนาะมันจะสามารถวิ่งตามเชื้อราไปได้นะคะไม่ว่าเชื้อราไฟท็อปอยู่ตรงไหนเชื้อไตรโคโดมาของเราอ่ะมันจะวิ่งตามเชื้อราไฟท็อปไปเลยเพราะว่า
เอามาครับผมผมถ่ายให้ครับ
ไฟท็อปเทอร่านะมันเป็นเชื้อราเป็นอาหารของ ไอตัวจีซิเกอร์แล้วก็โปะไว้ที่โคนนะคะแต่ว่าในวันนี้เรายังไม่มีความพร้อมเราก็จะทำแค่ขั้นตอนนี้ค้างไว้ก่อนนะคะและอีก2วันเราก็จะมาทำกันใหม่นะคะ
ให้มันได้ซ่อมแซมด้วย
อันนี้น้ำนี่รับได้ป่ะอย่าไม่แห้งเนี่ยรับไม่ได้
ลมพรมได้ค่ะแต่อย่าให้เปียก
เออก็